โอ้โห กินคนเดียวสองอันเลย วันนี้แวะมาในตำบลสวายค่ะ มาซื้อกับข้าว ซื้อหมู ซื้ออาหารสด ก็แวะทานไอติมข้างทาง สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าวันที่ 27 ค่ะ ขณะนี้ก็ 10 โมงแล้วนะคะ ไปตลาดนัดมา วันนี้เขาปิดโควิดเข้าค่ะ ก็เลยมีแต่อาหารขายนิดๆหน่อยๆ ก็ถั่วลิสงค่ะ ถั่วลิสง 100 บาท เป็นแบบนี้ คนบ้านนอกก็เรียกถั่วดิน ได้มันเนื้อหมูมา 1 กิโลค่ะ ซื้อแต่ของที่จำเป็นนะคะ ปัจจัยสี่ แล้วก็ปลาเค็ม ปลาเค็มนี้อร่อย ไม่เค็มมากค่ะ เขาเรียกปลาเค็มอะไรไม่รู้ ก็ได้ต้นหอมผักชีค่ะ ได้มา 4 กรัม ซื้อต้นหอมผักชีมา 4 กรัม แถม 1 กรัม แล้วก็ได้ขนม ของโปรด ขนมฝักบัวค่ะ วันนี้ลมแรงมากค่ะ เหมือนหน้าหนาวเลย ลม แล้วก็ได้ไก่ ซื้อไก่มากินเองด้วยแบ่งน้องหมาด้วยค่ะ น้องหมา 3 ตัว ก็หมดไป 300 กว่าบาทค่ะ ไปทานข้าวกันดีกว่าค่ะ ทานข้าวเช้ากันค่ะ มีไก่ทอด น้ำพริกปลาทู แล้วก็ หัวปลีหรือดอกกล้วยนั่นเองค่ะ ต้มแบบเปื่อยๆ ทานข้าวกันนะคะ บำรุงน้ำนมนะคะ คนไม่มีน้ำนมกินแล้วนมใหญ่ พอต้มไปเปื่อยมันก็รสชาติก็จะหวาน ถ้าไม่ต้มกินดิบมันก็จะฝาดฝาดเฝื่อนเฝื่อน ยางเยอะ อร่อยค่ะ โควิดรอบ 3 นี้ สาหัสมาก ตายเฉียบพลันด้วยค่ะ 3-4 วันก็จะตาย <coughs> มันเหมือนเวลาเพ่งดูในภาพนิมิตอะ จะเป็นเฉพาะในกลุ่มวัยรุ่นนะคะ แล้วไอตัวขนๆอะ มันจะเป็นเหมือนตะปูอะ ตายเฉียบพลันแล้วก็ตายเร็วบ้าง 3 วัน 4 วัน เชื้อเข้าร่างกายปุ๊บตายทันที ตายแบบป่วย ป่วยแค่ 3 วันตาย เห็นตัวขนๆเล็กๆ แต่รอบตัวมันเป็นตะปู เป็นตะปูรอบตัว หมายถึงการเพาะเชื้อ เชื้อใหม่เข้ามาที่รุนแรงกว่านี้ งั้นต้องป้องกันตัวเองดีๆ หนีให้พ้นโรคค่ะ อย่าประมาท อย่า ประมาทกับโรคภัยไข้เจ็บนะคะ เพราะเป็นขึ้นมา รักษายากมาก เขาเป็นเหมือนประมาทตัวเองแล้วเอาเสียปอดให้มันครึ่งหนึ่ง ที่เหลือครึ่งหนึ่งก็จะออดออดแอดแอด ถ้าคนไม่มีเงินรักษาด้วยก็ตายเลย กำลังทรัพย์ไม่มีด้วย รักษาเขาก็คงรักษาให้ไม่เต็มที่ ฉะนั้นแล้วก็ รักตัวเองให้มากๆ ปกป้องตัวเองให้พ้นจากภัยไข้เจ็บ เดี๋ยวก็จะมีตามมา สงครามโลกครั้งที่3 นิมิตเห็นผู้นำพม่าคลั่ง สั่งยิงถล่มประเทศไทย สั่ง โยนระเบิดประเทศไทย อันนี้เป็นภาพนิมิต ก็เหมือนความฝันนะคะ ก็เตือนๆไว้ เตรียมตัวเตรียมใจ อย่าเสียใจหรือตกใจกับอะไรง่ายๆ ทำใจให้เข้มแข็ง ทำใจให้เข้มแข็ง อย่าร้องไห้เสียใจกับแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆ ให้จิตเราอ่อนแอ ทำจิตให้เข้มแข็ง ต้องอดทนให้ถึงที่สุด มันเป็นวิบากกรรมของประเทศ โทษใครไม่ได้ ทั่วโลกเขาก็โดนก็ถูกกระทบเหมือนกัน อย่าพยายามไปอุ้มไปช่วยใครไว้เลย เอาตัวเองให้รอดปลอดภัยจากภัยพิบัติสงครามภัยพิบัติ สงครามและก็โรคระบาดก็พอแล้วค่ะ อันนี้เตือนด้วยหัวใจด้วยความหวังดี ไม่ได้มีอย่างอื่นแทรกแซง สวัสดีค่ะ มาเจอกันในท้องนาอีกแล้วนะคะ มาเกือบทุกวันค่ะ ช่วงเย็นก็มาเดินออกกำลังกาย ชื่นชมธรรมชาติ แล้วก็เก็บผักเล็กๆน้อยๆค่ะ บรรยากาศสุดฟินค่ะ ลมโกรกตลอดเวลาเย็นมากค่ะ ดูสิคะ ข้าวกำลังสุกเลยค่ะ เม็ดเรียงกันสวยมากเลย เม็ดยาวๆ